สวัสดีจ้า พบกันกับช่องพูดไปเรื่อย ที เอช กันเช่นเคย คลิปนี้จะมาแนะนำมังงะจีน ห้า เรื่องที่เกี่ยวกับการแพทย์กันจ้า ใครชอบแนวคุณหมอสุดเทพเรามาดู ห้า เรื่องที่แอดแนะนำกันเลย เรื่องแรกจะมีชื่อเรื่องว่า
Doctor and Daughter.
เรื่องนี้จะมีตัวละครหลักคือพ่อและลูกสาวตัวเล็กๆนะคะ เริ่มเรื่องมาก็จะกล่าวถึงพ่อลูกคู่หนึ่งที่เพิ่งได้ออกจากป่า เพราะคนพ่อและลูกสาวต้องฝึกวิชากันเพื่อไปตามหาภรรยาที่พลัดพรากด้วยเหตุผลบางประการ เมื่อออกไปเจอผู้คนก็โชว์เทพสารพัดค่ะ ทั้งเรื่องการรักษา การต่อสู้ ความกวนบาทานี่เยอะสุด ตัวละครจะเด่นทั้งพ่อและลูกสาวเลยค่ะ ใครเป็นคนเลวชอบขวางทางโดนจัดการหมดค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าพ่อลูกคู่นี้จะตามหาภรรยาเจอหรือไม่ หรือว่าคนพ่อจะได้ภรรยาใหม่กันก่อน ไปติดตามอ่านกันได้จ้า คลายเครียดดีมาก คนลูกก็น่ารักมากด้วย อย่าพลาดเชียวล่ะ ต่อมาเรื่องที่สองชื่อเรื่องว่า
I am a God of Medicine.
เปิดเรื่องมาก็กล่าวถึงพระเอกเป็นนักศึกษาแพทย์ตะวันตก พระเอกนั้นเป็นคนจนมาก วันหนึ่งพระเอกได้เดินอยู่ และคิดแต่เรื่องหน้าอกผู้หญิงเพลินไปหน่อย ทำให้หัวไปชนกับป้ายจนสลบ ตื่นมาอีกทีพระเอกก็รู้ว่าตัวเองมองเห็นผี และลุงผู้พิพากษาขุมนรกได้ พระเอกอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น จึงขอให้คุณลุงช่วยหน่อย คุณลุงเลยบอกจัดไปอย่าให้เสีย และเรียกผีที่เป็นแพทย์แผนจีนมาช่วยสอนพระเอก และยังมีผีอีกหลายตนด้วยนะ ที่จะมาช่วย แต่ไม่ได้ช่วยฟรีๆ พอช่วยแล้วพระเอกต้องทำตามเจตจำนงของผีตนนั้นด้วย เอาล่ะเรื่องนี้สาวๆเยอะมากๆ เซอร์วิสเยอะสุดๆ ต่อสู้ก็มีนะ ฉากฮาก็เยอะด้วย สนุกมากๆจ้า หมอจอมทะเลนคนนี้จะได้แฟนกี่คนกันนะ มาติดตามเรื่องนี้กันได้เลยจ้า เรื่องที่สามกันจ้า มีชื่อเรื่องว่า
Doctor Lingran's Ultimate System.
เป็นเรื่องของพระเอกที่เป็นแพทย์ฝึกหัด ที่หล่อเหลาเอาการ วันหนึ่งพระเอกก็ได้หน้าต่างระบบขึ้นมาแบบงงๆ ในตอนแรกพระเอกก็ไม่เชื่อและไม่กดปุ่มยอมรับ แต่เมื่อพิสูจน์แล้วว่าเป็นระบบของจริง พระเอกจึงกดยอมรับและใช้งานระบบ พระเอกนั้นเป็นคนเก่งทฤษฎีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้พอมีระบบมาช่วยเรื่องปฏิบัติอีก ทำให้พระเอกเก่งขึ้นเรื่อยๆ ระบบก็จะช่วยอย่างเช่น ให้ทักษะการเย็บแผลผ่าตัดอะไรแบบนี้ ทำให้พระเอกนั้นโดดเด่นมาก มีทั้งคนชมและคนอิจฉา ใครอยากได้ความรู้ด้านหมอและลุ้นไปกับเคสการรักษาต่างๆของพระเอก แนะนำเรื่องนี้เลยจ้า สนุกมากๆ แอดแนะนำอ่านกันยาวๆจ้า เรื่องต่อมาเป็นเรื่องแนวฮาๆกันจ้า ชื่อเรื่องว่า
Peerless Doctor in the City.
หรือชื่อไทยว่าสุดยอดหมอเกียนแห่งนคร เปิดเรื่องมาจะเล่าว่าพระเอกนั้นเก่งวิชาแพทย์แผนจีนมากๆ โดยปู่ของเขานั้นเป็นคนสอน วันหนึ่งพระเอกตัดสินใจลงจากภูเขา และออกไปผจญภัยเข้าเมืองเพื่อตามหาคู่หมั้นของตัวเอง ระหว่างทางก็มีเรื่องราวต่างๆมากมาย ทั้งการรักษาคนใหญ่คนโต ช่วยเหลือเหล่าสาวๆ พร้อมกับฉากเซอร์วิสเยอะมากมาย เพราะพระเอกเป็นคนลามกประมาณหนึ่งเลย เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าพระเอกจะเจอคู่หมั้นและเอาชนะใจเธอได้หรือไม่ หรือพระเอกจะมีฮาเร็มเป็นของตัวเองหรือเปล่า ติดตามอ่านเรื่องนี้กันได้เลยจ้า เรื่องสุดท้ายกันแล้วจ้ากับเรื่อง
Bad Hand Witch Doctor.
ที่กล่าวถึงพระเอกเป็นพ่อมดกู่ พ่อมดกู่คืออะไร ในความคิดของแอดนะ น่าจะหมายถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมแมลงต่างๆ แมลงแต่ละชนิดก็จะมีพลังพิเศษแตกต่างกันไป พระเอกนั้นเก่งมาก ทุกคนต่างชอบเรียกว่าเจ้าอ้วน เพราะชอบกินเยอะ แต่คนวาดก็วาดออกมาให้น่ารักอยู่นะ ปัจจุบันพระเอกได้ลงจากเขาเพื่อตามหาครอบครัวและของรักษาตัวเองภายในหนึ่งเดือน ตามรายการที่อาจารย์ของเขากำหนดไว้ ไม่งั้นพระเอกอาจจะตายได้ ถ้าไม่มีของพวกนั้น เราจะได้เจอการดำเนินเรื่องต่างๆมากมาย ทั้งการตามหาพ่อแม่ โชว์เทพรักษาคนด้วยวิธีแปลกๆ รวมถึงความรักด้วยก็เช่นกัน และมีการต่อสู้มันๆด้วยนะ แนะนำเลยจ้า จบไปแล้วกับ ห้า เรื่องเกี่ยวกับหมอจ้า ถ้าชอบฝากกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมา แอดจะพยายามทำคลิปมาให้ดูบ่อยขึ้นเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า
วิโรจน์ก้าวไกล วิโรจน์ก้าวไกลเป็นผู้ว่ากทม เลือกตั้งสก เลือกพรรคก้าวไกล ยี่สิบสองพฤษภากาเบอร์หนึ่งเลือกวิโรจน์ก้าวไกล กาเบอร์หนึ่งเลือกวิโรจน์ก้าวไกล ไปเป็นผู้ว่ากทม เลือกสกพรรคก้าวไกล